ฮัลโหลสวัสดี ผมพีเจฟันไฮนี่คือรายการ Second Cash Gaming นี่ก็ไม่ใช่เซิร์ฟเวอร์ของผมอีกต่อไปครับ เป็นเซิร์ฟเวอร์ของฝรั่งครับ จะพูดว่าไงอ่ะเขาชวนมาก็ไม่น่าจะใช่ดิ ไม่น่าชวนนี่ผมไปเล่นเองมีคนชวนมาหาผมครับ อันนี้ก็เป็นเซิร์ฟเวอร์ฝรั่งครับ ชื่อว่า My C อะไรนี่แหละ จะเหมือนเป็นเกม My DayZ ครับ เอาชีวิตรอด น่าจะงั้นแหละ เอ้ยเหี้ย ซอมบี้นี่จะวิ่งเร็วมากครับ ผมก็ไม่ค่อยรู้จักกับ DayZ เท่าไหร่ ก็เล่นพอสมควรแล้วก็ไกลแล้วเนี่ย อธิบายครับ เมืองนี้ก็จะมีพวกของต่างๆอยู่ให้เราเก็บ โดโดหรือเป็นประจำ อันนี้ก็ผมก็ได้มาพอสมควรแล้ว อะไรอ่ะ อ๋อแจก ให้เอามั่งไป คือเราต้องอยู่รอดด้วยกันครับ เป็นทีมไม่งั้นเราจะไม่รอดครับ ข้างล่างที่เป็นหลอด EXP คือถ้ามันใกล้ๆใกล้จะหมดเนี่ย ก็คือซอมบี้ใกล้มาหาเราแล้วครับ 10 ถึง 15 นี่เตรียมบันไลเลยครับ อยู่เป็นทีมมาเลยครับ อยู่ใต้ดินไว้ข้างบนแถวๆนี้แหละครับ ผมมาตามมาจ้าซ่าบอยครับเขาเก่งชุดเทนเลยครับ ชุดหนังเลย อันนี้ก็เป็นดาบปกติแจกตอนเริ่มเล่นครับ น้ำก็ไปกินแก้กระหาย ตักได้เมื่อไหร่ก็ได้นั่นแหละหมู่บ้านนี้นี่ไป อันนี้ก็รู้สึกว่าใช้เย็บแผลครับเนี่ยเดี๋ยวจะดูครับว่าใครเลือกเท่าไหร่เนี่ยเฮียหนีกู ไอสัตว์ เข้าบ้านกันครับมืดแล้วเดี๋ยวมันไลฟ์ อยู่ นี่6ผมต้องฮิวให้เขาครับดูนะ ชั้นไกลตัดเย็บแล้วก็เอา เย็บให้หน่อย นี่สิโอ้ ฟึบ สงสัยเพิ่งเล่นครับไม่รู้เอ้า ไอสัตว์เราเย็บให้มึงได้ไหมเนี่ย ปิดไฟดิควาย เดี๋ยวมันมา นี่ครับผมจะเย็บให้เขาครับดู โอ้ทีนี้มันจะไหวไหมเนี่ย ฟึบฟึบแล้วก็เอ้า แล้วก็เย็บไอสัตว์นี่จะเย็บได้ไหมเนี่ยแผงเปิดอยู่เลยเนี่ยผมก็เย็บให้เขาเรียบร้อยเนี่ยยูบูสทีมเบิร์กคูล่าเอ้ยใครวะใครวะ ใครวะอะไรวะเฮียกูสัตว์หิวให้พ่อมึง ผมว่าชีวิตรอดจังหวะผมจะตายครับแล้วผมหยุดจบคลิปครับผม เริ่มมาแล้วครับ ไอ้พวกเก่งๆก็ออกไปพูดแล้วครับกากๆกับพวกผมก็ <laughs> หลบเงี้ยโหของ โดหมดโดหมดกู หิวเปล่า หิวเปล่าเพื่อน หิวเปล่า อะไรอะ ทริมมี่เดอะสวอตฟึบหิวมั่งโห14ไม่เป็นไร เนี่ย9หิวแดกเลยครับเร็วหิวหิวเอ้ยนิ่งครับอึ๊บฟึบฟึบ ใส่เลือดบึ้ม อยู่ทีมเวิร์คครับตอนนี้ ย่านี่เขาบวกแล้วครับ ใครเล่นหมดผมฮิวให้ครับ ฮิวป่ะครับ ฮิวหมดครับเอาไม่ได้ครับ กูฮิวทุกคนครับไอ้สัตว์ เชียร์อย่าสู้ไม่ไหว หาหลักก็คือเนื้อซอมบี้แล้วก็แอปเปิลหรือขนมปังคุกกี้ ประมาณนี้ครับ ก็ survival อยู่พอตัวละร่อนนี้ จะสังเกตว่าไม่สามารถ craft ของได้เลยนอกจากเจอตัว craft ลงขนมปังอะไรเงี้ยครับจะสามารถ craft ได้ เดี๋ยวนี้ก็เป็นติ๊บ add friend ก็เล่นคนเดียวอยู่ครับยังไม่มีเพื่อน เลือดเหลือเท่าไหร่แล้วมึง20เต็มเลยมึง เอ้ยกล่องมาแล้ว โดนยังโดนมาแล้ว เนี่ยไหวไหม6ไหวอยู่ ถึงเวลาที่ผมคงต้องบวกแล้วมั้งครับนั่งฮิวเดี๋ยวก็ไม่ไหวครับธนูให้แบบให้พวกแม่งไปแล้วครับตะกี้ เหลืองเกงธนูเต็มสุดละ ตามใครดีวะผมชอบตามไอ้นั่นอะ แดดอะไรนี่แหละเขาชอบฮิวให้ผมดี ไอ้คนใหม่อันตรายวะ มันมีคนแปลกหน้าเขาว่าชอบต่อยพวกเรานะครับ ก็ไม่รู้เป็นเหี้ยของแม่งเหมือนกันนี่เห็นไหมไหวไหม19ไหวอยู่ เจอละ บวกกันหน่อยเฮ้ยกล่องอะอะไรอะโดนมึงดิ อี โอ้ ส่วนไอ้กระบองเพชรนี่ต้องใช้ shovel ขุดนะครับ shovel ก็คือพวกครับมา ถ้าย่ออย่างงี้คลิกขวาเขาจะไม่เข้ามาหาครับเราก็เดินหนีไปได้สบายแต่มันช้ามากเลยนะ เฮ้ยเชี่ยแม่งมาแล้วถ้าปล่อยทีชิบหายเลยครับเกรียมเลย โวยกูดูโวยใครก็ได้ drop ไปแล้วกูฆ่าไปแล้ว2ตัว มาที่หมู่บ้านนี้ฮิวอย่างเดียวครับเพราะผมมีของฮิวครับเก็บได้ ใครก็ได้ฮิวกูหน่อย ฟาวห้าอันแอโร่ดีด้วยดีใจด้วย ผมว่าจะปักหลักอยู่ที่เมืองนึงครับส่วนไอ้พวกที่แรกมาแรกๆกับผมมาทีมก็ ส่วนใหญ่จะดองไปกันหมดแล้วเลยเอ้ยหายแม่งมาแล้วมึง กูช่วยมึงเองเฮ้ยชิบชิบชิบเร็วชิบเร็วไอ้เหี้ยกูไม่สู้กูไม่สู้ เย้ยเกรียมแล้วมึงเกรียมเอาดาบดาบกูเกรียมแล้ว เย้ย ฮิวให้กูหน่อยใครมีอ่ะ เกียร์หมาเลยสัตว์ฮิว ฮิวมี ฮิวมีฮิวฮิว กลับลงฮิวครับโอ้โห อะไรเนี่ยเอ้ย stone บอ stone sword ขอ stone sword แล้วกันครับ ใช่ป่าวะไอ้เขียนกี่เพียมาวะ bye กาย bye ทำคุยกับเขาหน่อยครับ อ่านไม่ออกหรอก <laughs> ใครก็ได้โอ๊ยเหี้ยชิบหายหยุดเลือดแล้วหยุดเลือดใช้นี้เพื่อหยุดเลือดครับเนี่ยครับนะ เฮ้ยลูกหิมะนี่สงสัยจะเป็นน่าจะเป็นแท่นระเบิดครับ ทิ้งของอะไรครับป่อนไป ดี ฮิวป่ะครับฮิวไหมฟึบ เลือดเท่าไหร่เนี่ยเฮ้ยเคลียร์แหลกเซิร์ฟต่างประเทศอย่างเงี้ยแหละ20เต็มพอง ใครสามารถฮิวได้ผมบ้างเนี่ย เปิดดองแล้วเนี่ยแดกก่อนแยกจับแดกหมดตอนนี้ เป็นของแรงครับควรจะเก็บไว้เงียบไหวไหมเอ้ยไอ้เหี้ยขอโทษ โทษฮิวให้จะฮิวให้ฮิวให้ฮิวให้ เดี๋ยวนะ แล้วก็ใช้กระดาษเอ้าเอ้ยเยอะเยอะเยอะ โอ้โหนี่ สู้เขา สู้เขาไอ้จอร์ดใครจะให้ผมฮิวมั้ง มีไหมมีไหม ปึ๊บ20เฮียชิบหายก็หายน้ำแดกก่อนลืมเอ้ยตายไงไง เอ้ย เย้ยเอ้ยสับ สู้เขาสู้เขา เออ เกือบดองแล้วมึง ชุดไหม ชุดไป ฟึบ หกฟึบ ฟึบ เย็บพึ่งกูจะตายอยู่คนเดียว แม่งเลย <laughs> อยู่ให้ตัวเองไม่ได้ ให้อะไรมาไม่ให้ อันนี้มันใช้ทำอะไร อันนี้ไม่รู้นะ อ๋อรู้สึกว่าต้องอย่างนี้นะ ไอ้เคียนี่เป็นหนูทดลองเลยกันเอารออีก4 นาที แดกแม่ง ขอเลือดเธออีกนิดเดียวจะไม่ไหวแล้ว เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเต็มไปหมดเลย เอ้ย ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย เป็นหน่วยฮิวนะเว้ย เฮ้ยช่วยผมด้วยไอ้เฮียเนี่ยเฮ้ยเฮียตะกี้นั่นเป็นระเบิดครับ โลโก้ฟอร์ เอ๊ะทำไมเรื่องไม่เพิ่มอ่ะ ต้องกินนมเหรอเอ้ยเชี่ยเตรียมแล้วมึงเยอะ ช่วยเขาหน่อย เดี๋ยวเกียร์หมาสุดตีน ออกแนวเกียร์นั่นเลยเหรอฮิวตัวเองได้ป่าวะฮิวไม่ได้ เอ้ยเชี่ยโหตกใจเลยเอ้ย ช่วยกูด้วยเนี่ย แค่ฮิวผมแล้วฮิวไหม4เอ้ยฮิวแล้วครับฮิวไม่ไหวแล้วครับไอ้เนี่ย ฮิวฮิวเอ้ยหลังมึงอะหลังมึงอะ เออเยอะเยอะเยอะตักน้ำก่อน เดี๋ยวก็หาย เฮ้ย อาจจะเล่นนานก็ได้ครับก็นั่งดูกันเบื่อๆนั่งดูกันไม่ได้บังคับไปดู หิวเหรอใครอะไหน มา ฮึม ฮึม ฮึมเอ้า 3M อะไรก็แม่งก็ไม่รู้ทำไมครับผม หิวไม่ได้ โอเค เอ้ยนอกเยอะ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  โหพวกที่มาจริงกับผมแรกๆมันไปเมืองอื่นหมดแล้วอะ เดี๋ยวเช้าผมต้องย้ายเมืองละ หลุมศพ อนาจิต เกรียมแล้วเคียนี่พร้อมยัง พร้อมยังวะยังไม่รอกัน อีสีเขียวมันคืออะไรอยากลองวะเคียนี้เต็มไปหมดเลย พูดครับแบ่งกันเราต้องแบ่งกัน มีเบียร์ป้อน นี่โอ้ยนี่ทางจะเป็นคนดี อีก2 นาที ไม่ไหวแล้ว บูแล้วครับไอ้นี่ <laughs> เย้ยเฮ้ยเฮียสู้ไม่สู้เป็นนักฮิว <laughs> อ๋อเอ้ยเฮียทำเฮียอะไรเพื่อนกู เพื่อนกูไอ้สัตว์เพื่อนกู วอนครับใจเย็นๆเยอะเยอะไอ้เหี้ยโอ้โหเกียมแล้วกูเกียมแล้วเฮ้ย มันบุกแล้ว ไม่สู้ยอม <laughs> ปล่อยทีชิบหายครับ จะมีคนช่วยกูไหมเนี่ยเอ้ยชิบหายกูเอ้ยเตรียม อาวุธให้ไปแล้ว เฮียไงเตรียมมาครับตอนนี้ เฮียแม่งเร็วกว่ากูอีก ใครช่วยกูได้มั้ง รีบหาคนหน่อยอันไง มนุษย์ เอ้ยมนุษย์ช่วยกูด้วย กูลากซอมบี้มาให้มึงแล้วช่วยกูด้วยเฮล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  <laughs> เฮ้ยโดดน้ำเลยสัตว์ ไอ้เหี้ยโคตรโคตรโหดเลยเอออะโคตรเลยวะ ไม่นะ เซอร์ไวเวอร์ของข้าเปลี่ยนเมืองซะหน่อย ก็คงต้องยอมเขาแค่นี้ครับอธิบายนี้ก่อนจบแล้วกัน ฟูดนี้เป็นฟูดที่ดีที่สุดของเขาครับเนี่ย อันนี้ก็ลองลงมาอันนี้ก็หายากอยู่พอตัวเมลอน อันนี้แจกครับ อันนี้ก็อะไรวะเคลียร์โทไม่รู้ครับอันนี้อ่านไม่ออกน่าจะเจ๋งกว่าแล้วอันนี้เจ๋งกว่าอีก นี่น่าจะ วิส มันอ่านมาบอกครับเขาบอกว่าน่าจะช่วยชีวิตคุณได้ครับน่าจะหนีจากซอมบี้ได้เนี่ย นี่ดูนี่ให้กินเลือดครับ นี่อะไรวะ ถ้าผ่านน่าจะได้นี่ครับผมจำไม่ได้ ยาเฮียครับเนี่ยเขียวปึ๊ดเลย ไม่รู้อ่านไม่ออกดีอะไรเนี่ยสลีปนอนได้อ๋อ เนี่ยพวกฮิวครับนี่มันคืออะไรวะ เซ็งว่ะอ่านไม่ออกอะเฮ้ย นี่ นี่ไว้คอกัน ทีมอะแบบ อะไรเงี้ย อันนี้ก็น่าจะเป็นไข่ซอมบี้ โต๊ะครับสามารถเจอได้ทุกเมือง อันนี้ไว้กิน กินแก้กระหายเลือด เอ้ย แก้กระหายน้ำ ถ้าเขาบอกว่าถ้ามีไอ้พิเรนบาร์ใกล้ใกล้หมดแล้วนั่นแหละซอมบี้อยู่ใกล้คุณ จะเจอของอยู่ทุกเมืองหรือทุกรูนอะไรนี่แหละอ่านไม่ออก นี่ก็พวกอาวุธต่างๆนานา อันนี้เก็บเห็ดได้ เมลอน ข้าว เอาไอ้นี่ได้อะไรว่า แมงมุมแล้วก็กระบองเพชร อันนี้เป็นโซนพรีเมียม ผมไม่จ่ายตังค์ไปไม่ได้ ปล่อย ก็มีแค่นั้นแหละ เดี๋ยวต้อง ไปหมู่บ้านนั้นอีกรอบนึงอะรอบไม่ได้ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ